สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยนะครับเรื่องความฝันนะครับ ให้ฟังกันนะครับ ฝันเมื่อคืน นะครับ เมื่อคืนนี่แหละที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ฝันว่า มีผู้หญิงแก่นะครับ ผู้หญิงแก่คนหนึ่งอะมามาหานะครับ แล้วก็เหมือนมาบอกว่า เอ่อวันที่แปดเนี่ยที่ตรงกับวันพระเนี่ย ที่จะไหว้ศาลตายายเนี่ย ให้เอาเป็ดเอาไก่นะครับผม ให้เอา เป็ดหนึ่งตัวไก่หนึ่งตัวไปไหว้นะครับ พร้อมกับจุดธูปนะครับ จุดธูปอธิษฐานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ให้จุดธูป จุดธูปขอขอเลขขอหวยเนี่ยนะครับ สามดอก นะครับผม พอบอกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตื่นนะตื่นก็เช้าพอดี พอตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ย ก็เลยพิมพ์ลงกลุ่มนะครับพิมพ์ลงกลุ่มนะครับว่ากลุ่มทั้งหมดเลยนะฮะ เก้ากลุ่มสิบกลุ่มสิบกลุ่มเก้าสิบกลุ่มนะครับ ก็เหมือนกับบอกฝันนี่แหละว่า มี มีผู้หญิงแก่มาหานะครับแล้วก็เหมือนกับบอกว่า เออจะไหว้ศาลวันที่แปดเนี่ยวันพระเนี่ยก็ขอให้เอาเป็ดเอาไก่ไปไหว้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ พร้อมกับจุดธูปบูชาอธิษฐานขอเลขขอหวยแล้วก็ให้จุดธูปขอเลข จุดจุดธูปบูชาปกติก็ปกติเราจุดห้าดอกอยู่แล้วเนาะก็ปกติไปนะครับแต่จุดขอเลขเนี่ย ธรรมธรรมดาเนี่ยทุกครั้งที่มีจุดขอเนี่ยผมก็จะจุดแค่ดอกเดียวถูกไหม ก็จุดดอกเดียวมาตลอดนะครับมีมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับถ้าทุกคนจำได้นะครับ ตอนตอนที่เราก่อนย้ายศาลตายายมาเนาะศาลเดิมเนาะศาลเก่า ก็มีจุดอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ สองดอกพร้อมกันนะครับ ซึ่งซึ่งณตอนนั้นน่ะที่เราจุดสองดอกพร้อมกันน่ะเลขออกมาก็คือ มันเป็นเลขตัวเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะเลขตัวเดียวกันนะครับ จำไม่ผิดน่าจะเป็นห้าห้าสาม กับห้าสามสามถ้าพี่จำไม่ผิดนะ นะครับ คือคือมันออกมาธูปสองเล่มเนี่ยมันออกมา คน คนละเลขนะแต่ว่าตัวเป็นตัวเดียวกันไง ห้าห้าสามดอกหนึ่งและอีกดอกหนึ่งก็คือเป็น อ่าห้าสามสามถ้าจำไม่ผิด เคยมีครั้งนั้นหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ก็มีคนแย้งเหมือนกันว่า จุดหลายตัวจุดหลายอันมันก็จะมีหลายเลขถูกไหมล่ะ นะครับ ไอ้เราก็ก็นึกไม่ถึงหรอกว่ามันจะมีมีหลายเลขพอจุดไปปุ๊บปรากฏว่ามันเป็นตัวเดียวกันไงเหตุการณ์ณวันนั้นนะครับ แล้วพอมาวันนี้นะครับพอมาวันนี้เนี่ย ความฝันนะครับที่ได้มาบอกที่ได้มาแจ้งเนี่ย ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสื่อถึงอะไร แต่พอลงกลุ่มแล้วเนี่ยทุกคนเขาบอกว่าอ่ะก็ให้ทำตามฝันไป นะครับ ถ้าเกิดว่ามี ปาฏิหาริย์นะครับหรือว่าบารมีตายายมีจริงเนี่ย มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มัน มันมันแปลกอะครับมันปาฏิหาริย์เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะก็ลองมาลองลุ้นลุ้นกันวันที่แปดนะครับ วันที่แปดเพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วย ก็เดี๋ยวมีซื้อเป็ดซื้อไก่มาแล้วก็จุดธูปอะไรต่างๆนะครับนะจุดธูปอะไรต่างๆมาก็ ก็เดี๋ยววันนั้นก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นเลขตัวไหนเนาะเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ มันจะเป็นสามหางเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็น เลข ตัวเดียวกันแล้วสลับกันออกหรือมันจะเป็นอะไรก็มาลองลองรอมารอลุ้นกันวันที่แปดนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย ผมได้ไลฟ์สดนะครับผมได้ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งเม้นต์มาว่า ผมแคปหน้าจอไว้อยู่นะ บอกว่า สาธุ สาสาธุตายาย ขอให้เลขออกมาเป็นตัวเดียวกันด้วยเถิด คือ ในใจพี่ก็คิดอย่างนั้นนะครับนะในใจพี่ก็ขออย่างนั้นเลย แต่ความเป็นไปได้มันน้อยมากน้อยจริงๆเนาะ ความเป็นไปได้มันมีไม่มีนะครับมีนะแต่น้อยมาก น้อยจริงๆที่ธูปสามเล่มจะออกมาเลขเดียวกัน เนาะก็ต้องมารอลุ้นนะครับนะ ขอบารมีตาขอบารมียายนะครับนะให้เกิดปาฏิหาริย์ ดลดลให้ลูกหลานแล้วก็สมาชิกนะครับ นะพ้นหนี้ปลดหนี้ปลดสินด้วยเถอะนะฮะ ก็ต้องพึ่งบารมีตายายอย่างเดียวแหละนะฮะ ซึ่งวันวันพรุ่งนี้จะมีคน ก็มีมีคนที่เข้าไปไหว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในส่วนของสตาฟที่นี่นะครับก็ไหว้กันอะไรกันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวถ้าไม่ติดปัญหาหรือว่าไม่ติดคำว่าติดปัญหาความหมายคือว่าตอนนี้ไซต์งานผมเปิดแล้วไง ถ้าไม่ติดเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยก็อาจจะไลฟ์สดหรือ อาจจะ ถ่ายเป็นวิดีโอลงลง YouTube ไว้นะครับ แต่ถ้ามันติดปัญหายังไงก็จะพยายามเจียดเวลาเข้าไปนะอย่างน้อยๆได้แน่นอนคือภาพถ่าย ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนวิดีโอเนี่ย มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เนาะก็ก็ต้องบอกกันล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับส่วน ตัวเลขมันจะออกมาตัวไหนอันนี้ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ นะครับก็เราเรามารอลุ้นพร้อมกัน เนาะ แต่ถ้ามันเป็นตัวเดียวกันหมดนี่ หรือว่าเป็นแบบสลับตัวกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย มันน่าอัศจรรย์ใจมากถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าธูปแต่ละเล่มมันมีเลขอะไรบ้างไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะครับ ไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่าเลขอะไรอยู่ข้างใน นอกจากปาฏิหาริย์จริงๆเท่านั้น นอกจากแรงศรัทธาของคน กลุ่มมากเท่านั้นนะครับนะต้องช่วยกันอธิษฐาน นะครับส่งบุญส่งกุศลให้ไปให้ถึงตาถึงยายนะครับเพื่อเสริมบารมีนะ เสริมบารมีให้แข็งขึ้นให้มีมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ตากับยายกลับมาดูแลเราได้นะครับผมนะ งวดที่แล้วก็สี่หกเก้าก็ได้แต่ก็ขาดทุน <laughs> ครับนะมาลุ้นงวดนี้กัน เป็นตัวเลขจะเรียกว่าเลขแรกเลยของรัฐบาลงวดนี้ก็ได้เพราะตอนนี้รัฐบาลยังไม่มีเลยสักเลข ยังไม่มีเลยนะครับสองตัวก็ยังไม่มีสามตัวก็ยังไม่มี มารอลุ้นกันนะครับว่า ธูป ธูปของตายายที่จะใช้ในรัฐบาลงวดนี้ที่จุดสามธูปเนี่ย มีเลขอะไรบ้าง นะครับนะ มารอลุ้นพร้อมๆกันวันที่แปด สำหรับกลุ่มนะครับในกลุ่มเนี่ยผมจะลงให้ประมาณ อ่ะไม่เกินเก้าโมงนะครับหลังจากจุดอะไรเสร็จเคลียร์งานจ่ายงานลูกน้องประชุมอบรมอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย น่าจะประมาณไม่เกินเก้าโมงนะครับเดี๋ยวผมผมลงไปที่กลุ่มแอดมินก่อน แล้วให้แอดมินช่วยกระจายต่อตามกลุ่มนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของ TikTok นะครับ TikTok ก็ผมก็จะลงก่อนเที่ยง นะครับในกลุ่มจะเห็นก่อนนะในกลุ่มจะรู้ก่อน แล้วก็ก่อนเที่ยงก็จะเป็นของ เอ่อเป็นของ TikTok นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขออนุญาตนิดนึงว่า ขออนุญาตเช็คเว็บด้วยด้วยนะครับว่าเปิดหรือยัง เพราะเดี๋ยวถ้าลงไปก่อนเว็บเปิดมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เหมือนคราวที่เราลงเลขก่อนไปครับ ลงแล้วเว็บยังไม่เปิดอย่างเงี้ยพอสุดท้ายมาก็ กลายมันก็เลยอั้นเฉยอย่างเงี้ยพออั้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ไง นึกออกไหม พออั้นเลขอั้นปุ๊บเราทำอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูเว็บประกอบด้วยถ้าเว็บเปิดเนี่ยอันนี้คือพร้อมลงมากต้องรอลุ้นวันที่แปดนะครับว่าเว็บจะเปิดหรือเปล่าถ้าเปิดวันที่แปดก็จะลงวันที่แปดแต่วันที่แปดยังไม่เปิดก็ขออนุญาตเลื่อนนะเลื่อนอีกวันหนึ่งเป็นวันที่เก้าเนาะซึ่งเป็นวันวันมงคลวันดีอีกวันหนึ่ง นะครับลงเป็นวันที่เก้าแทน นะครับจะได้จะได้เอาตามนั้นเนาะจะได้เอาตามนั้นนะครับเว็บเปิดต้องต้องดูเว็บเป็นหลักด้วยนะครับถ้าเว็บไม่เปิดนี่ได้เลขไปก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ได้มีประโยชน์นะครับนะก็ต้องรอรอเว็บอย่างเดียว นะครับผม ครับ ก็มาแจ้งข่าวคราวให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบกันเนาะเผื่อจู่ๆไปลง TikTok แล้วเห็นธูปสามดอกธูปสามเล่มอย่างเงี้ยเรียงกันอย่างเงี้ยก็เอ้ยทำไมทำไมจุดสามเล่มวะปกติเขาจุดแค่เล่มเดียวครับ อันนี้มันคือที่มาที่ไปเนาะที่มาที่ไปว่า ทำไมต้องจุดสามเล่มนะครับนะจะได้จะได้เข้าใจ เข้าใจตรงกันแล้วก็เออพอไปเห็นคลิปปุ๊บอ๋อโอเค เขาที่พี่เอกจุดธูปสามดอกเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้เขาฝันอย่างนี้นี่เองนะครับเขาฝันว่ามามีคนมาบอกว่าให้เอาเป็ดเอาไก่ไปไหว้เสร็จแล้วให้จุดธูปขอหวยสามเล่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้เข้าใจตรงกันเนาะส่วนเลขจะออกมาเป็นตัวเลขไหนนะครับ ก็ไม่อาจคาดเดาได้ก็ต้องมารอลุ้นกันในวันที่แปดนะครับว่าเลขจะออกมาเลขไหนนะ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับความมีโชคมีลาภทั้งหลายจงบังเกิดกับสมาชิกและพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของผมทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ